ส่วนแล้วนะ หลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะ ถักเปียโดยวิธีจับ ช่อที่อยู่ด้านข้างทับลงไปที่ช่อกลาง หลังจากนั้นนะคะ ช่อข้างอีกข้างหนึ่งก็ทับลงไปที่ช่อกลางแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ผมด้านข้างทับไว้ที่ช่อกลางนะคะ เพิ่มเติมก็คือหยิบด้านข้างตรงนี้เข้ามารวมด้วยค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ หยิบผมด้านข้างนะคะ เอามารวมไว้ที่ตรงช่อกลางแบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งนะคะ ช่วยประคองนะคะ กดเอาไว้ให้ช่อเปียแน่น หยิบด้านข้างเข้ามา แล้วก็ รวมกันมาไว้แบบนี้ค่ะ